ความจริงของชีวิตหลังความตาย ลูกเมียญาติพี่น้อง จะร้องไห้ไม่เกิน1 ชั่วโมง จากนั้นพวกเขาจะร่วมกันวางแผนจัดพิธีเผาตามความเชื่อ อีกชั่วโมงต่อมา พวกเขาจะคุยกันเรื่องของคุณ เราอาจเริ่มมีอาหารสุรามาผสมในวงพูดคุย ญาติและเพื่อนของคุณจะโทรหาญาเพื่อแสดงความเสียใจ บางก็โทรบอกว่าไม่ว่างมาร่วมงานนี้ได้ โทรศัพท์ของคุณอาจดังขึ้นบ้าง จากคนที่ไม่รู้ว่าคุณตายแล้ว หลังการเผาศพของคุณ ทุกคนต่างแยกย้ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังการเผาศพคุณ ลูกๆที่เราห่วงหนักห่วงหนา ก็แยกย้ายไปทำมาหากินกันต่อ เพื่อดำรงชีวิตให้อยู่รอด ที่ทำงานของคุณ ก็รับคนใหม่เข้ามาทำงานแทน ไม่มีคุณ พวกเก่าก็อยู่กันได้ รถบนถนน ร้านค้ายังเปิดปกติ แม้ไม่มีเราเป็นลูกค้า ไม่เกิน6 เดือน คู่รักคู่ชีวิตของคุณก็หัวเราะบังลงศพที่อยู่ได้เป็นปกติ ครบ100 วัน หรือ1 ปี พวกเขาอาจร่วมกันทำบุญระลึกถึงคุณบ้าง แล้วจากนั้น คุณก็จะค่อยๆหายไปจากความทรงจำของทุกคน นี่แหละบริบทของชีวิต คุณเป็นคนแค่ครั้งเดียว ยังคาดหวังว่าจะได้เกิดใหม่อีกไหม ไม่มีใครรับรองได้หรอก และเวลาที่เหลืออยู่ทำอะไรดี อยากกินอะไร กินเลย อยากเที่ยว เที่ยวสัก รักคนรอบตัวให้มากๆสังสรรค์กับเพื่อนที่ดีบ่อยๆอย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าอาฆาต ร้องเพลงบ้าง ดื่มบ้าง ตักตวงกำไรให้กับชีวิต มันดูแลสุขภาพแข็งแรง เสียชีวิตบ่มีโรคเรื้อรัง ไม่สนุกหรอก เราก็ยิ้มบ่อยๆด้วยล่ะ เราไม่ใช่เพจธรรมะสอนใจ เพียงอยากแบ่งปันมุมมองชีวิตในแง่บวกให้ทุกคนในเพจ อ่านแล้วชอบ อยากให้เพื่อนที่คุณรักได้อ่านบ้าง แชร์ได้เลยไม่ต้องขอ คนที่จะป่วยเหมือนเรามีอยู่เยอะ กาลเวลา อายุ70ขึ้นไป โรคมาเยือนจริงๆชีวิตอยู่ไม่ได้นาน จริงๆความดีที่เราทำไว้ อาจเหลือไว้ในใจให้พี่น้องจดทำไว้ได้บ้าง ในขณะที่เราลาจากโลกนี้ไปแล้ว